ขอนอบน้อมแด่องค์พระรัตนตรัย อันเป็นสรณะที่พึ่งอันสูงสุด ของเราชาวพุทธ ขอเจริญศรัทธาสัมมาปฏิบัติ ไปยังคณะครูบาอาจารย์ ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย ที่ติดตามรับฟัง ธรรมะมีสติ อันเป็นไปกับการประพฤติปฏิบัติ วิปัสสนากรรมฐาน ตามแนวทางของการ เจริญสติปัฏฐาน วันนี้ก็เดินทางมาพบปะพูดคุยธรรมะ กันอีกเช่นเคย ในช่วงเช้าเช้า ของวันที่สิบห้า เดือนมีนาคม วันนี้ตรงกับวันจันทร์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ บรรยากาศช่วงเช้าที่วัดทองวิทยาราม บ้านทรัพย์เจริญ ตำบลโนนท่อน อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ก็ ไม่หนาวไม่ร้อน เหมาะแก่การเจริญสมณธรรมในช่วงเช้าๆ บรรยากาศ เงียบสงบดี หลังจากได้ร่วมกัน เข้าเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา มีการทำกิจวัตรประจำวัน ทำวัดเช้า จากนั้นก็สวดบทพิเศษต่างๆ อันเป็นพระธรรมคำสั่งสอน ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงแสดงชี้แจงไว้ เพื่อเป็นเครื่องระลึกนึกถึงคุณงามความดี ข้อวัดปฏิบัติ ปฏิปทา ในพระสูตรต่างๆ ตลอดจนถึง ความเป็นมา ธรรมะที่ปรากฏเกิดขึ้น ในพระสูตรนั้นๆ ดังที่เราได้แปลไป สิ่งที่ ฝังรากลึกอยู่ในจิตใจของมนุษย์เรา ก็คือความคุ้นเคยในการเกิด การแก่ การเจ็บ การตาย ในวัฏสงสาร ไม่รู้สึกที่จะเบื่อหน่าย เพราะความที่เราไม่รู้ คุณและโทษของวัฏสงสาร จึงพยายามที่จะดิ้นรนขวนขวายแสวงหา ในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราขาดแคลนอยู่ การที่เรา ไม่ได้รู้จักวิธีชำระชะล้างจิตใจ ก็เป็นเหตุนำมา ซึ่งความยึดมั่นถือมั่น ความเป็นเราเป็นของเรา อวดดื้อถือดีมีมานะ จึงเกิดขึ้น จึงเป็นเหตุนำพาให้เราไปเกิดในวัฏสงสาร อยู่บ่อยๆ เกิดซ้ำแล้วซ้ำอีก เกิดแล้วเกิดอีก ซึ่งมีวงจรคือวัฏสงสารคือความแก่เจ็บตาย นอกจากนั้นก็คือความทุกข์กาย ความทุกข์ใจ ความไม่สบายกาย ความไม่สบายใจ ตลอดถึงความเดือดร้อน ต่างๆที่เป็นผลของทุกข์ ที่เนื่องอยู่ด้วยกายนี้ อยู่ด้วยใจนี้ เราจึงเห็น พฤติกรรมของมนุษย์ ที่นำมาเบียดเบียนซึ่งกันและกัน ทางกาย มีการทำร้าย กันด้วย อาวุธ ทำร้ายกันด้วย วัตถุสิ่งของต่างๆที่เป็นวัตถุ มีคม หรือว่าไม่มีคมก็ตาม มนุษย์ก็เข็นฆ่ากันอยู่ ฆ่าตัวเองด้วย ฆ่าคนอื่นด้วย นอกจากนั้นก็ยังใช้ลม เนี่ย เวลาเราดูธาตุลม อาการพอง อาการยุบ มันคือธาตุลม ลมมีธรรมชาติเสียดแทง เสียดแทงทั้งทางกายและทางใจ ทางใจเราเห็นวัตถุ ก็หัวใจเรา มันเต้นตุ๊บ ตุ๊บ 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 อยู่ เต้นอยู่ทุกวัน ไม่หยุดไม่หย่อน ตั้งแต่เกิดจนตาย แต่คนก็ไม่เข้าใจ ว่ามันเป็นทุกข์ มันเดือดร้อนยังไง มันวุ่นวายยังไง ความเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นของเราเนี่ยมันไม่ลดลาวาศอกลง มันก็เลยได้แต่รู้ ไปตามอำนาจของ สัญญา อำนาจของการปรุงแต่ง รู้แบบโลภะ รู้ที่จะเอา รู้แบบโทสะ รู้แบบที่จะโกรธ รู้แบบโมหะ รู้ที่จะหลงยึดมั่นถือมั่น รู้แบบ ทิฏฐิคือความเห็นผิดของตัว รู้แบบ วิพากษ์วิจารณ์ ในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น รู้แบบวิตกกังวล หรือว่าจะรู้ด้วยอำนาจของโมหะ รู้เหล่านี้เป็นภาระ เพราะนำมาซึ่งการเบียดเบียนกัน ทางกายทางวาจา ทำให้เกิด ทุกข์เกิดขึ้น เมื่อไม่รู้ตามความเป็นจริง ก็เบียดเบียนกัน แข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกัน โดยการพูด สอดเสียด พูดคำหยาบ พูดเพ้อเจ้อ พูดโกหก พูดหลอกลวง อันนี้ทางวาจา ธาตุลมก็คือวาจานี่ ทิ่มแทงกัน ฉะนั้นในหลักของการปฏิบัติจึงให้กำหนดรู้ธาตุลม ธาตุลมมีลักษณะ เสียดแทง ตึงหย่อน พองยุบกับธาตุลม เคลื่อนไหว ลมหายใจ คนที่ชอบโกรธ ชอบเอาแต่ใจเนี่ย โอกาสที่จะเป็นโรค โรคทางกายก็เพิ่มขึ้น โรคทางกายคืออะไร โรคหัวใจ โรคความดัน โรคอารมณ์มันเข้าแล้วมันไม่ออก ลมสูบลมเข้าไป สูบเข้าไป พองขึ้น พองขึ้น ในภาษาธรรมะท่านเรียกว่ามานะ พองใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น สุดท้ายมันก็แตกมันลูกโป่งโผล่ออกมา มนุษย์นี่ถ้าไม่ได้ศึกษาธรรมะ ไม่ได้ปฏิบัติธรรมะเลยนี่นะ หรือไม่ได้มานั่งดูตัวเอง บางทีก็ดูอยู่แต่ไปดูแบบดูแบบเป็นตัวเราเป็นของเราไป ไม่ได้ดูตามสภาพของความเป็นจริง ก็เลยเป็นเหตุให้ยึดมั่นถือมั่น ทั้งที่ ตัวเองก็ไม่ใช่ว่าจะอยู่ได้อีกนานนะ ดังนั้นนักปฏิบัติต้องดูตัวเอง สอนตัวเอง ถ้าคนอื่นเขาสอนเขาบอกในฐานะที่ ไม่ได้อยู่ในภาวะ ที่เราเคารพนับถือให้เกียรติ เราก็จะดูถูกดูหมิ่นดูแคลนกันอีกนะ อยู่ไม่นานก็ทะเลาะกันนะ อันนี้สำคัญ การเป็นนักปฏิบัติที่ดีต้องรู้ความพอดี รู้จักผ่อนสั้นผ่อนยาว มัชฌิมาปฏิปทา มันมีข้อเปรียบเทียบอยู่ทุกวันนี้เยอะ เรารู้แต่เราไม่ค่อยทำ ท่านบอกว่ายุคสมัยเปลี่ยนไป คนรู้ตัวหนังสือเยอะขึ้น แต่คนปฏิบัติตามตัวหนังสือมีน้อยลง คนเข้าใจตัวเองมากขึ้น แต่เข้าใจคนอื่นน้อยลง รู้ตัวเองมากขึ้นแต่รู้คนอื่นน้อยลง คือไม่รู้ธรรมชาติของความจริงอะ รู้เขารู้เราบอกลบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง รู้เขาก็คือพฤติกรรมของเขา ธรรมชาติของเขาความเป็นไปของเขา รู้เราก็คือรู้ตัวเอง ถ้ารู้เรื่องรูปเรื่องนาม เสียงก็เป็นเพียงสภาวะอย่างหนึ่งไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลตัวตนเราเขารูปก็เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่ง ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลตัวตนเราเขา ถ้ารู้ในภาวะหน้าที่ที่ตัวเองทำตัวเองเป็น เราก็สามารถที่จะใช้ประโยชน์จากการอยู่ ไม่มองใครเป็นศัตรู แต่ไม่ได้มองใครเป็นมิตรนะ ถ้ามองเป็นศัตรูก็ทะเลาะกัน ถ้ามองเป็นมิตรเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติก็ผูกพันยึดถืออีก ฉะนั้นท่านจึงบอกว่าให้ระลึกรู้ รู้ว่ามันเป็นเพียงสภาวะอย่างหนึ่ง เมื่อรู้สภาวะอย่างหนึ่งถูกต้อง ก็เข้าใจบัญญัติความจริงที่เขาสมมติ แต่งตั้งกัน ให้เป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ ให้เป็นพ่อให้เป็นพี่ให้เป็นน้องให้เป็นญาติ ให้เป็นมนุษย์ร่วมเกิดแก่เจ็บตาย ให้มีหน้าที่ รับผิดชอบ เหมือนอย่างพระอาจารย์เนี่ย เขาก็ สมมุติให้เป็น อย่างหนึ่ง มีอำนาจหน้าที่หนึ่งสองสามสี่ห้า ตาม สมมุติหน้าที่ตรงนั้นนะ ส่วนความเป็นจริงนั้นสมมุตินั้นก็เป็นเพียงเครื่องอำนวยความประโยชน์ อำนวยประโยชน์ให้เกิดขึ้น กับการใช้ชีวิตมีข้าวกิน มีที่อยู่อาศัย มีเครื่องนุ่งห่ม มียารักษาโรค แค่นั้นเอง ส่วนโครงสร้างตัวอื่นก็เหมือนเหมือนกัน ได้รับการเคารพนับถือยกย่องให้เกียรติ ก็เพราะว่าสมมุติที่เขาทำให้เกิดขึ้นนั่นเอง สมมุติตัวนี้มีไว้เพื่อทำหน้าที่ สร้างบารมี ให้ปรากฏขึ้นในปัจจุบันเท่านั้น ส่วนเรื่องการเล่าขานคุณสมบัติ ก็ว่ากันไป ฉะนั้นพวกเราก็เหมือนกัน สมมุติหน้าที่นั้น ถ้าเราปฏิบัติธรรมถูกต้องนะ ไม่ว่าจะเป็นใครเป็นพระเป็นโยม เป็นคี เป็นใครก็ตามถ้าถูกต้อง จะมีความ เมตตา เมตตานี้กรุณามุทิตาเบกขาเนี่ยจะเกิดขึ้น จะเป็นคนอ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอ เป็นคนเข้มแข็ง แต่ไม่แข็งกระด้าง เป็นคนมีความรู้ความเข้าใจดี ในกระบวนการของการใช้ชีวิต ประสานสิบทิศนะไม่ใช่เป็นศัตรูสิบทิศนะ ให้อภัยเป็น ขอโทษเป็นพูดเป็น นะ อันนี้คือหลักของการใช้ชีวิต โดยเฉพาะเวลาเราปฏิบัติเนี่ยเราต้องรู้ มันมีอุปมาข้อหนึ่ง จอบเสียมมีดใช้ไปมันสึกไป คนเราก็เหมือนกันนะ เราถือของคนเดียวเนี่ยมันหนัก แต่ถ้าเราถือหลายๆคนช่วยกันมันจะเบา อะไรก็เหมือนกัน ทำคนเดียวมันเหนื่อย มันลำบากมันหนัก แต่ถ้าทำหลายคน มันก็เบา อันนั้นเวลาเราอยู่ด้วยกันเยอะๆส่วนใหญ่แล้ว มนุษย์นี่ มันไม่มีกี่เรื่องมีไม่กี่เรื่องที่มนุษย์ทะเลาะกันนะ เท่าที่พระอาจารย์สังเกตดูนะ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็เหมือนกัน ที่ไหนก็เหมือนกัน เรื่องผลประโยชน์ส่วนหนึ่ง ผลประโยชน์ สิ่งที่มีสิ่งที่เป็นนี่แหละ มันเป็นภาระ ฉะนั้นเวลาเราฝึกตน เราต้องรู้จักความพอดีตรงนี้ รู้ความจริง พอรู้ความจริงประโยชน์ก็เกิดขึ้น การทำหน้าที่ก็สมบูรณ์ขึ้น คนเรานี่สังเกตง่ายๆ จะดูแลกันตอนเก็บตอนป่วย ตอนไม่สบาย ยิ่งเดินทาง ใกล้ฝั่งเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะลดลงลดลงนะ กำลังทางกายก็ลด การแสวงหา ก็ลดลง ทุกอย่างจะลดลงหมดเลย แต่ว่าสิ่งที่กำลังลดลงนั้น ถ้าเรา ทำในสิ่งที่ดีเนี่ย มันกลับเพิ่มนะ เปรียบเทียบอุปมาง่ายๆ เหมือนเด็ก เวลาเล็กๆเนี่ย มันมีสองอย่างคนที่อุปถัมภ์ ดูแล หนึ่ง เอ็นดู แต่พอเด็กโวยวายแค่นั้นแหละ ถ้าจิตไม่เข้มแข็ง ไม่อดทน มันฆ่าทิ้งได้นะ แม้แต่ลูกตัวเองก็ฆ่า ทิ้ง หนักๆเข้าแม้แต่ตัวเองก็ยังฆ่าตัวเอง เหตุผลของคน ที่ขาดการได้ยินได้ฟัง ธรรมะ คือความจริงเรื่องรูปเรื่องนาม ฉะนั้นอย่าเรียนเฉพาะตัวหนังสือ ต้องเรียนเอาไปปฏิบัติ ให้ได้ พูดดี คิดดีทำดี ดังนั้นความบริสุทธิ์ใจ ความจริงใจ พิสูจน์ได้ด้วยการเวลา ด้วยการกระทำ ไม่อย่างนั้นก็ เกิดความทุกข์นะ กายทุกข์ใจ ฉะนั้นสิ่งที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้ เป็นผลผลิตของบุญ ที่เราได้สร้างเราได้ทำไว้ อะไรต่างๆเหมือนกัน โลเคชั่นนะ ที่ไปนะ ที่พระอาจารย์พยายามสร้างคุณสมบัติของ สถานที่ให้เกิดขึ้นนะ บอก ศาลา ทัศบารมีศาลานี้ชื่อทัศบารมีนะ ศาลาบารมีสิบทัศนั่นเองศาลาบารมีสิบประการ ศาลาทัศบารมี เราต้องสร้างบารมีทั้งสิบเนี่ยให้มันปรากฏเกิดขึ้นในปัจจุบัน ในปัจจุบัน เพื่ออะไร ก็เพื่อตัวเรานี่แหละนะเป็นพยานตัวเอง เป็นคุณสมบัติของเรา เมื่อเรา ทำดี คิดดีพูดดีทำดีแล้ว ความดีมันก็เกิดขึ้น อยู่ก็จะมีความสุข หลายๆอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นเพราะความดีนะ มองให้ออกนะ ถ้าความดีมันปรากฏอยู่ มันก็มีหลัก ในการใช้ชีวิต ดังนั้นฝากเป็นข้อคิดคติธรรมเช้าวันนี้ ในการเจริญจิตภาวนา คนที่จะดูแลตัวเราได้ดีที่สุดก็คือตัวเรา ส่วนคนอื่น ก็ดูแลกันในฐานะที่เราแปลทุกวัน ให้พรทุกวันนะ กัลยาณมิตร กัลยาณมิตรภายในก็คือบารมีทั้งสิบประการ กัลยาณมิตรภายนอกก็คือรูปนามของบุคคลอื่น ที่เขาแต่งตั้งไปตามสมมุติหน้าที่ ที่สังคมเขายอมรับ เขายังเชื่ออยู่ ยังเคารพให้เกียรติซึ่งกันและกันก็คือเชื่ออยู่นั่นแหละ ถ้าเชื่ออยู่ คนก็จะไม่ทะเลาะเบาะแวงกัน แต่ถ้าไม่เชื่อกันเมื่อไหร่ มันจะทะเลาะเบาะแวงกัน อันนี้ต้องนำมาพิจารณานะ ในฐานะที่พวกเรา อยู่ด้วยกัน นะ ฉะนั้นก็ให้รักใคร่สมัครสมานสามัคคีกัน นะ ความดีก็จึงจะเกิดขึ้น นะคนยิ่งมากคนก็ยิ่งมากเรื่อง แต่ถ้ามีหัวใจของนักปฏิบัติ ที่จะเอาชนะกิเลสตัวเองแล้ว อยู่มากก็เหมือนไม่มีคน อยู่น้อยก็เหมือนมีคนมาก จิตมันจะบันทึกความดีไว้ แล้วมันก็จะบันทึกความไม่ดีไว้เหมือนกัน เต็มไปหมด นะ ต่อไปก็ตั้งใจ ภาวนาจนกว่าจะครบเวลา